สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2564 นะคะ วันอาทิตย์นะคะให้เริ่มต้นด้วยความมั่นใจและอะไรดีๆจะเกิดขึ้นไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ความลังเลความไม่มั่นใจฉะนั้นถ้าถามแก้วก็จะแนะนำให้คุณมั่นใจในตัวเองแล้วอะไรดีๆก็จะเกิดขึ้นส่วนเลขที่จะซื้อแก้วแนะนำให้ซื้อเลขยานพาหนะวันนี้วัน คนเกิดวันอาทิตย์ซื้อเลขยานพาหนะนะคะ ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ให้ซื้อเลขรหัส ATM 2 ตัวหรือ 3 ตัวท้ายถ้าคุณใช้ แอปพลิเคชันในกดเงินไม่ได้ใช้บัตร ATM ให้ใช้รหัสกดเข้าแอปอะค่ะในการ ซื้อเลขที่คุณอยากจะซื้อในวันนี้นะคะรหัส ATM นะ วันจันทร์นะ วันอังคารและวันพุธนะคะ2วันนี้แก้วแนะนำให้ซื้อเลขญาติที่คุณสนิทที่สุดที่เป็นผู้หญิง ย้ำ วันอังคารและวันพุธให้ซื้อเลขญาติที่คุณสนิทที่สุดที่เป็นผู้หญิง เขาจะให้โชคให้ลาภพวกคุณค่ะขอให้เฮงๆนะคะ อังคารและพุธนะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลข ที่อยู่อาศัยนอนบ้านหลังไหนซื้อเลขบ้านหลังนั้นในวันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากที่อยู่อาศัยนะคะย้ำแล้วนะส่วนวันศุกร์ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านย้ำนะคะคนวันศุกร์ให้ซื้อเลขของคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านจะให้โชคให้ลาภคุณในวันนี้นะคะวันศุกร์ย้ำเลขของคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านถ้าบ้านหลังนั้นมีคุณเพียงคนเดียวก็ง่ายเลยค่ะซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองส่วนวันเสาร์ได้ไพ่พระเกศมงคลในวันนี้แก้วแนะนำคนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อวันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ย้ำคนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขคุณพ่อนะคะจะได้เฮงๆปังๆนะคะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคทั้ง7วันหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยส่วนแนวทางของหวยรัฐบาลแก้วลงคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะไปดูย้อนหลังได้ส่วนใครที่จะถามว่าเลขไหนออกอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้แก้วจะมาไลฟ์ให้นะคะช่วงเวลาที่จะไลฟ์แก้วขอเป็น1ทุ่ม 1ทุ่มเดี๋ยวแก้วมาไลฟ์สดเจอกันได้ที่ Facebook หมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ ย้ำนะคะแนวทางของหวยรัฐบาลดูที่ Facebook หมอแก้วแม่นชัวร์ค่ะโอเคว่ามันจะมาหลักไหนอะไรยังไงจะได้ซื้อลอตเตอรี่กันทันโอเคนะบ๊ายบายค่ะ